โอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนเลยนะครับผมเราก็ห่างหายกันไปนานนะครับ เราก็ไม่ได้มาเล่นเกมกันเลยนะครับทุกคน Arena Breakout ก็อัปเดตเป็นซีซั่น8เรียบร้อยนะครับทุกคน ซีซั่น7ก็แทบไม่ได้เล่นเลยนะ มาเจอกันอีกทีก็ซีซั่น8เลยนะครับทุกคน คิดถึงมากเลยอ่ะเกมเนี่ย ว้าวอัปเดตซีซั่น8โอเคครับวันนี้เราก็จะมาเล่นเป็น โมซินนะครับทุกคน โมซินแล้วก็เป็นก๊อก18ครับหลักๆเราจะมาเล่นเป็นก๊อก18ครับทุกคนเป็นเซตหนูท่อเซตประหยัดเนาะ เราจะไปเจอกันใน พื้นที่ต้องห้ามนะครับทุกคนคลังแสง 80,000 เนาะ เราจะไปกัดขาเซตใหญ่กันทุกคน ไปกันเลย โอเค เกิดไหนเนี่ยโอ้โหข้างโรง พยาบาล สนามพยาบาล ผมก็จะเล่นเออหน่อยนะครับทุกคนนี่ก็เป็นเกมแรกเลยเนาะ โอเคเพื่อนเราเปิดประตูแล้วนะทุกคน โอ้น่าจะเจอเซตใหญ่ว่ะ เสียงระเบิดเยอะจัดอะฝั่งโน้นอะ อยากไปแจมว่ะทุกคน ไปดีกว่า <laughs>
¿Qué pedo? Where's everyone?
โผล่หน้ามาอย่างกับคน จะรอดไหมเนี่ย เชี่ยเพื่อนเราตายห่าหมดแล้ว โอ้ใจเย็นครับพี่ รอผมหักเลยอะ เจอทุกคน เรียบร้อยหัวแตก โอ้โหสแนปยิง เขาอยู่ด้านล่างเรานะทุกคน โอ้ยบอท วิ FK ไหนวะทุกคน โอ้ย เฮ้ยยิงไหนแตก <laughs> หนูท่อกัดไหนแตก เอาเรื่องอยู่นะทุกคน ยิงไม่ทันว่ะ ไม่น่ารีบเลยทุกคน โอ้ดูดิ โอ้โห เกือบรวยเลี้ยว เฮ้ยเราเจอหนูท่อด้วยกันด้วยทุกคน เจอเพื่อนร่วมท่อ <laughs> เจอเพื่อนร่วมท่อเฉย แล้วทำไมเขาเอาแต่ปืนพกเข้ามาได้วะ What the fuck เกิดอะไรขึ้น โอ้ประตู1 นาทีเปิดแล้ววะ ไว้จัดเลย ผมจะทำให้ดีที่สุด ด้านหน้าเรา2ตัวทุกคน วิ่งไปแล้ว นิ่งไว้ โอ้วิ่งไปเลยวะ เราตัวนี้เรา ตายทุกคน ไม่ทัน อันนี้บอทอันนี้บอท ผม sniper elite เซตใหญ่เซตใหญ่หรือเปล่า เม็ดเดียวตายไม่น่าใหญ่ อยู่ระเบิดใส่เพื่อน แม่งหันมามองหน้าเลยสัส เอาเรื่องจัด เอ้า โอ้เหี้ยสองตัว แท็กติก แท็กติกอะไรกัน โอ้เกิดที่เดิมซะด้วย หนูท่อตัวนี้โมโหแล้ว หรือเปล่า
Everyone, fire!
หนูท่อมาแล้วจ้าหนูท่ออัปเกรด
Help me out!
เฮ้ย มีศึกว่ะ
Attack!
ด้านหน้ามีศึกว่ะ ต้องเจอหน่อยละเงี้ย โอ้ยบอท บอกเพื่อนไป-1 ตรงไหนยิงวะ ด้านบนตรงโน้นแน่เลย บนเขายิง เชี่ยระเบิด โอ้โห ได้ยินเสียงแล้วนะ <laughs> นี่หนูท่อโมโหแล้วนะ โอเคครับผมสำหรับหนูท่อวันนี้ก็ขอพอไว้แค่นี้ก่อน ไม่ไหววะทุกคน ซีซั่น8เถื่อนจัดเลย หนูท่ออยู่ไม่ได้ ไปแล้วจ้า